คุณนินาผู้หญิงที่พี่ก๊อฟถ่ายลงต่อต่อใช่แฟนเขาไหม
งั้น
เขาบอกหนูว่าเป็นน้องจริงไหมคะ
จัดหัวใจส้มมาก่อนครับหนึ่งอันครับหรือหนึ่งดอกกุหลาบก่อนครับแล้วเดี๋ยวจะตอบให้กติกาของผมคือต้องมีของขวัญส่งก่อนนะครับนะโดยอัตโนมัติครับไม่งั้นถือสละสิทธิ์นะครับ
หนึ่งเหรียญพอนะคะ น้อยมาก
หรือว่าเอาเอาเอาหัวใจส้มมานะหรือว่าไม่งั้นก็เอาไอ้นี่มาเอาปลาวาฬมา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตนหมีอุ้มหัวใจ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตนจัดมา เมื่อถามนะ
ใจส้มก็ได้
เร็ว เร็วเซ่อ้าวนะไม่งั้น
กุหลาบก็ได
อ่ามาแล้วกุหลาบจัดมา
้ มาค่ะ
ข้าจะดูให้เจ้า ไพ่บอกว่ามันดี
เป็นแฟนกัน
ดีมีเมตตามหานิยม
เขาเป็น
ระวังเจ้าจะเป็นเหยื่อ
เป็นเป็นคู่เขาอะ
ระวังเจ้าจะเป็นเหยื่อไพ่ใบนี้บอกระวังเจ้าจะเป็นเหยื่อนะเข้าใจไหม
ไพ่ใบนี้เขาเป็นไพ่คู่รักอะค่ะ
เออ
อืม
นะตาตอบ
เป็นเป็นผู้หญิงที่เขาถูกใจอะแล้วก็ถูกใจกันทั้งสองฝ่าย ก็รักกันสองสองฝ่าย
เร็ว